7 เรื่องจริงประวัติน้ำ รพีภัทรพระเอกติดดินที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน น้ำ รพีภัทรเรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่มีความพอดีในชีวิตเป็นอย่างดี จากที่ตัวเองเกิดมาเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัด ชีวิตเขาเริ่มจากเด็กบ้านทุ่งเขาก็เลยกลับมาใช้ชีวิตแบบชิวๆแบบบ้านทุ่ง แต่ก็ยังรับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม เรียกว่าวางชีวิตตัวเองได้อย่างสมดุลมากๆสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับพระเอกหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้นกันครับ เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงรพีภัทร เอกพันธ์กุล ชื่อเล่นน้ำ เกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2528 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครนายก อาชีพนักแสดงพิธีกรนายแบบ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่อง 7 เรื่องที่ 2 ดีกรีปริญญาโทนิเทศศาสตร์ น้ำ รพีภัทรจบการศึกษาระดับอนุบาลและประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดทองย้อย ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ระดับปริญญาตรี จากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงภาคพิเศษ และระดับปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาเรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ น้ำ รพีภัทรเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเข้าประกวดเวทีดัชชี่บอยปี 2001 และได้รับรางวัลชนะเลิศมาครอง หลังจากนั้นก็มีผลงานต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบเดินแบบ งานละครภาพยนตร์ พิธีกรเป็นต้น ปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7เรื่องที่ 4 ผลงานเด่น ตั้งแต่เข้าวงการมาในปี 2545 น้ำ รพีภัทรมีผลงานการแสดงมาแล้วมากมายหลายเรื่องด้วยกัน โดยมีผลงานเด่นๆได้แก่ ผีขี้เหงา ปี 2545 เบญจาคีตาความรัก ปี 2546 นี่ชีวิต ปี 2547 เกิดแต่ตม ปี 2548 สืบสาวราวรัก ปี 2548 ธิดาซาตาน ปี 2549 ตลาดน้ำดำเนินรักภาค 2 ปี 2551 เสาห้า ปี 2552 โคอีเกิ้งหันษา ปี 2552 รักในม่านเมฆ ปี 2553 ค่าของคน ปี 2554 เสาห้า ตอนทัพทีมสยาม ปี 2554 ไข่ลูกเขย ปี 2555 กุหลาบร้ายของนายตะวัน ปี 2557 บาปบริสุทธิ์ร้าย ปี 2560 มือเหนือเมฆ ปี 2560 มือปราบเหยี่ยวดำ ปี 2561 พัชรมนตรา ปี 2562 ฟ้ามีตะวัน ปี 2563 เรื่องที่ 5 ด้านครอบครัว ปัจจุบันน้ำ รพีภัทรแต่งงานกับชนิศา เหลี่ยวไชยพันธุ์ ดาชิโกปี 2009 หรือปีพ.ศ. 2552 โดยแต่งงานกันในวันเสาร์ที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2555 และมีการฉลองมงคลสมรสในวันเสาร์ที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2555 มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน ก็คือน้องโอเชียน น้องมารีน และน้องอาโป เรื่องที่ 6 เจ้าของรพีภัทรฟาร์ม นอกจากการรับงานในวงการบันเทิงแล้ว น้ำ รพีภัทรก็ได้ทำตามความฝันด้วยการย้ายครอบครัวกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด เริ่มจากการทำฟาร์มไก่ที่เป็นความรักความชอบเมื่อเยาว์วัย ชื่อรพีภัทรฟาร์ม โดยปัจจุบันเขาขยายฟาร์มของตัวเอง ทั้งเลี้ยงไก่ เลี้ยงควาย เลี้ยงม้า เลี้ยงปลา และใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆ ไม่ต้องห่วงอะไร รวมถึงยังรับงานในวงการบันเทิงไปด้วย แต่แค่รับงานอย่างพอดีไม่หักโหมใช้ชีวิตอย่างมีความสมดุล โดยเหตุผลหลักๆที่ทำให้เขาพาครอบครัวมาใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆแบบนี้ ก็คือตั้งใจอยากจะให้ลูกๆเติบโตในแบบเด็กบ้านทุ่งเหมือนตัวเขานั่นเอง เรื่องที่ 7 รางวัลที่ได้รับ รางวัลดัชชี่บอย ปี 2544 รางวัลศิลปินส่งเสริมการเรียนรู้ของชาติประจำปี 2548 ของสำนักงานคณะกรรมการโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา รางวัลนาคราชครั้งที่ 2 ปี 2560 รางวัลนักแสดงนำชายเจ้าบทบาทดีเด่นแห่งปี